สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีสิงห์ วันนี้พี่ขอกล่าวเปิด ด้วย คำว่า เศร้าเสียใจอย่างมาก เพราะเราได้ สูญเสียสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงไปอย่างที่ มิได้หวนกลับมา เราก็ รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของท่านเสมอมานะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์และทั้ง 12 ราศีช่วยกันน้อมส่งพระองค์ท่าน ไปสู่สวรรคาลัย สาธุ พอดีอัดเทปวันนี้ตรงกับวัน ที่ 25 พอดีนะคะ โอเค ชาวราศีสิงห์ มาเข้ากันเลยในเดือนพฤศจิกายน ภาพรวมของคุณแปลว่าอะไร แปลว่า คุณมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นอย่างดี และทำไมล่ะทำไมเป็นอย่างนั้นก็ต้องมาดูดาวกัน อาทิตย์สัมพันธ์ตนุพันธุเรียกว่าแม้นว่าอาทิตย์จะเป็นนิดนะ มันเขาทายว่าอาทิตย์เป็นนิดนะอาภัพยศศักดิ์อะไรนะ อาจได้คู่เข้ามา แบบ เข้ามาแล้วก็ทุกข์ใจไม่ถูกใจทะเลาะวิวาท นะ ความเจริญก้าวหน้าอาจจะ น้อยถดถอย แต่เป็นช่วงเวลาที่คุณ จะ สามารถสร้างฐานะให้กับตนเองได้ด้วยดีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่มีแต่เสียเนาะ เพราะว่าถ้าใครนิดฟื้นเนี่ยก็กลายเป็นดี คือนิดฟื้นหมายว่า ได้รังสีของดาวเกษตรอันอื่น หรือมีดาวเกษตรลอยมาอยู่ด้วย ซึ่งจะมีแน่นอนในปลายเดือน เพราะว่าศุกร์เขาก็จะย้ายมาอยู่ด้วยนะคะ อังคารสัมพันธ์กับพันธุพันธุสุภาพันธุก็เรียกว่ามีความ มั่นคงในทรัพย์สินนะ แล้วก็แต่ต้องระวัง สุขภาพของมารดานะคะ แล้วก็เรื่องคดีความก็ยังตามติดมานะ แต่ว่า ความเจริญก้าวหน้า ยศถาบรรดาศักดิ์ในพวกที่รับราชการอะไรเนี่ยก็ยังเป็นไปตามที่คุณคาดหวัง และอาจมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ ดาวพุธเดินหน้าถอยหลัง สัมพันธ์กระดุมพระสหัชชะ ลาภะสหัชชะว่าหมุนเงินเก่งชอบลงทุนกับเพื่อนฝูง คุณอาจจะเล่นหุ้นเล่นทองอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะ แต่ต้องระวังคุณอาจจะมีเพื่อนมายืมเงินในขณะเดียวกัน คุณก็จะสิ้นเปลืองไปกับ การ เขาเรียกอะไร ฟุ้งเฟ้อสำเร็จเทเมาไปกับเพื่อนด้วยเหมือนกัน คือเราไม่ได้โทษแต่เพื่อนนะ แต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินกับเพื่อน ก็รอบคอบแค่นั้นเอง ดาวศุกร์สัมพันธ์กัมมะพันธุศาสตร์พระพันธุก็เรียกงานก็ดีจะได้รับผลกำไรดี ลงทุนกับญาติเพื่อนฝูงก็ดี ต้องระวังช่วงนี้คุณอาจจะแบบปริ่มปลื้มกับเพศตรงข้ามมากซะหน่อยนะคะ ต้องระวัง ถูกเพศตรงข้ามยืมเงินแล้วไม่คืน ด้วยคุณอาจจะเสน่หาเขาแล้วคุณก็หลงให้เขายืมไปเขาไม่คืนนะบอกให้ให้แล้วก็ให้เลยเอาใช้คำพูดนี้ละกันระวังเอาเอง พระรหัสในวินาศ สัมพันธ์ปุตตะนะคะสัมพันธ์ปุตตะเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะรอบคอบมากขึ้นมีความระหวาดระแวงระวัง นะคะแล้วบุตรบริวารของคุณอาจจะเดินทางไกลไปเรียนหนังสือไปเรียนต่อหรือว่าโยกย้ายไปอยู่ไกลที่ไกลทาง หรือในบางท่านอาจจะได้บุตรแบบไม่ได้ตั้งใจคำว่าไม่ตั้งใจนี่หมายความไม่ดีอาจจะแบบว่าเขามาเองโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดอะไรแบบนี้นะก็อาจจะเสียเงินอาจจะเสียเงินเพราะว่าถ้าใครมีลูกก็ต้องเสียเงินนะไม่ต้องกังวลหรอกมันเรื่องจริงทุกคน พระรหัสสัมพันธ์วินาศก็จะมีการปรับเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งยิ่งใหญ่มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือชักชวนเที่ยวใช่ไหมที่บอกว่าผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ก็มาจากดาวพฤหัสเป็นมหาอุดนี่แหละ พฤหัสในภพ12พฤหัสในภพ12ก็คือในภพวินาศแล้วใครที่รอคอยบุตรช่วงนี้ อาจจะยังไม่มาถึงจะมาก็จะมีปัญหาเหมือนอย่างที่บอกนะใครที่มีบุตรเมื่อกี้เราพูดใครมีบุตรอยู่แล้วบุตรจะเดินทางไกลบุตรจากไปไกลนะส่วนใครที่ยังไม่มีบุตรก็ ไม่น่ามา ไม่น่ามา เพราะว่าพระรหัสในภพวินาศพระรหัสเป็น มหาอุดมันมีทั้งบวกและลบได้เพราะว่าพระรหัสที่เดินวิปริตแบบเนี้ยต้องระวังการตีกลับเสียหายได้ด้วยเหมือนกันเวลาเราทายดีก็ต้องระวังร้ายระวังทายร้ายก็กลายเป็นดีได้การงานต่างประเทศเบื้องหลังออนไลน์ดีมากๆส่งเสริมการเงินรายได้มาจากการพัฒนาโครงการคุณต้องไม่ใจร้อนต้องค่อยๆฟังคนอื่นบ้างเหมือนกันนะชาวราศีสิงห์ว่าคุณเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงความรักอาจมีข้อขัดแย้งด้วยการงานลุมเล้าจนคุณไม่มีเวลา ที่จะสนใจคู่ของคุณเลยปรับเวลาให้กันสักหน่อยทุกอย่างก็จะดีขึ้นคนโสดเจอคนที่ไม่เปิดสถานะแปลว่าอะไรก็คือคบกันแบบ feel แฟนแต่ไม่เปิดตัวนะสุขภาพต้องพักผ่อนให้เพียงพอคุณระวังโรคเครียดและโรคหัวใจและก็ต้องดูแลสุขภาพมารดาด้วยอาชีพเสริมของชาวราศีสิงห์นะคุณมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคุณสามารถทำงานที่เป็นผู้แนะนำคน คุณจะมีรายได้จากการแนะนำคนเป็น coaching หรือเป็นผู้จัดการดาราเป็นผู้จัดการ การจัดอีเวนต์นะคะ คุณทำเกี่ยวกับห้างสรรพสินค้าคุณก็เป็นผู้จัดการแผนกเสื้อผ้าสวยๆที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ย แต่งตัวออกมาแล้วเปลี่ยน manner ของเขาได้ โอเคดังนั้นก็ถือว่าดีมากกว่าเสีย แต่สิงห์ต้องระวังความเป็นผู้นำสูงเกินไปบางทีก็เกิดความผิดพลาดจากตัวคุณเองได้เหมือนกัน วันนี้ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะไปก่อน